สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แตงโมค่ะ
ออสการ์ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของเอ่อ Deepal เอส ศูนย์ ห้า เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือสำหรับลูกค้าที่เข้าไปในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะ วันที่ สามสิบ พฤษภาจะมีรถนะคะมาโชว์ที่โชว์รูม ยังไงก็อยากให้ลูกค้านะคะ ลองเข้ามาดูรถกัน เพิ่มเติมเนาะ เผื่อที่ใครยังไม่ได้เข้าไปที่งานหรือว่าจองออนไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ พี่ออสเป็นไงคะ จองมาเยอะไหมคะ
ครับผมเยอะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับสำหรับลูกค้าโซนนะครับวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับที่อยากจะดูรถ เอส ศูนย์ ห้า นะครับตอนนี้ก็มาแล้วโอกาสดีๆนะครับเดี๋ยวเชิญพบกันได้เลยวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะครับโชว์รูมเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ค่ะ
ท่านใดนะครับมีแผนสนใจและอยากจะมาสัมผัสตัวจริงเราจะมีเจ้าหน้าที่เนาะนะครับคอยดูแลคอยแนะนำการให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านใหม่หรือว่าลูกค้าที่มีการ
ใช่ค่ะ
booking ไว้แล้วนะครับก็เข้ามาชมได้นะครับพร้อมกับแคมเปญพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไงก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับแวะเข้ามานะครับกันเยอะๆนะครับเพราะว่ารถของเราจะอยู่กับเราเพียงแค่หนึ่งวันนะครับยังไงก็อยากให้มาเพราะว่ารถตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่เวียนเนาะ
<laughs> ฮอตมากใช่ค่ะ
ฮอตมากก็เดี๋ยวแบ่งปันกันนะครับยังไงก็แล้วเจอกันนะครับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ที่
DEEPAL GALAX ค่ะ
วงแหวนกาญจนาภิเษกครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ บ๊ายบายค่ะ